เดี๋ยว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  เมื่อกี้ ตอนชนเมื่อกี้เห็นประตูอะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ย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 ไอ้
เฮ้ย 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 แล้วเราได้เจอกับบอสของเกมนี้แล้วเหรอเนี่ย เกิดแล้ว
ไอ้อันนี้ไง
เกิดแล้ว อ้าวเพื่อนตาย
เฮ้ยเบคอนอ้าวไอ้เหี้ย
เบคอน เฮ้ย
กูเจอกุญแจอ้อเจออีกแล้วนะอาย
ตู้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 
จุดเข้าตู้
และอีกหกสิบวินาที
โอ้เดี๋ยวนะจริงด้วยอีกห้าสิบโอ้ไอ้สคริปต์มันยามาดิหนึ่งเหลือตั้งสี่สิบ
สี่สิบวินาที
แต่ตรงไหนต่อวะ
ยี่สิบวินาที เพลงมาแล้ว แล้วก็สิบวินาทีสุดท้าย ดูนะครับว่าคุณ
ไม่นะเหลือห้าวิโอ้ my god
คุณฮารุโตะ จะรอดหรือไม่รอดครับผมนะ
จริง
สองวินาทีหนึ่งวินาที
ก็ มันจะ ไงอ่ะไอ้ยา
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Dark Boxer มันอยู่ที่นี่แต่เขาไม่สามารถจัดการกูตรงนี้เพราะว่ามันมีแค่บล็อกหนึ่ง stack เป็นแถว อย่างแจ๋ว
เฮ้ย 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 แล้วเราได้เจอกับบอสของเกมนี้แล้วเหรอเนี่ย ระวังระวังระวัง ต้องต่อไปเตรียมจุก ผมเชื่อว่า skill การจุกของคุณมันขั้นเทพอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ คุณฮารุโตะ ใช่ไหม
อะไรนะจ๊ะ
อ้าว จบแล้วเหรอ
แล้วว่าเฮ้ยฮอลลีวูดแม่งเจ๋งสัสวะ
สุดยอดเลยคุณฮารุโตะ คุณไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆฮะ
มีโหมดตั้งหกอันแล้วก็อะไร
หมวกเรืองแสง หมวกนีออนนะ
อันนี้ speed เจ็ดร้อยแม่งเอ้ยกูไม่ได้จริงด้วยว่ะว้าวแม่งเร็วจริงเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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  เมื่อกี้ ตอนชนเมื่อกี้เห็นประตูอะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ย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 
ทำไมกูไม่เห็นวะ
ประตูล็อกไม่ได้วะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจบภายในสิบหกนาที เอ้ยเอ้ยจริงด้วยเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 เป็นห้องเลย ประตูที่สี่สี่ เป็นห้องสี่เหลี่ยม เออ นี่นี่เห็นแล้ว เดี๋ยวจะแคปไว้แล้วกัน ว้าว
เป็นไง
แล้วอันนี้ห้องนี้ ห้องนี้เป็นประตูที่เท่าไหร่
สี่สิบสาม
เฮ้ย
เตะมาแต่
กระโดดได้ไหมกระโดดได้ไหม
โอเค
กระโดดปีนของได้ไหม
เฮ้ย
เออ ไป จะไปถึงแล้วน่ะ กูจะไปถึงแล้วนั่นน่ะ ถึงว่ะ อ้าว อ้าว อ้าว